เอาละค่ะไปดูในเรื่องของความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะคะที่การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้ทำการศึกษาแล้วก็สรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดรายงานข่าวระบุว่าโครงการนี้ไม่สามารถจะเดินหน้าต่อได้แล้วนะคะเนื่องจากกระทรวงคมนาคมมองว่างบก่อสร้างเนี่ยแพงเกินไปพร้อมยังได้ปรับรูปแบบเป็นรถไฟฟ้าล้อยางแทนค่ะ รายงานข่าวนะคะก็ระบุว่าทางกระทรวงคมนาคมกำลังเร่งเดินหน้าโครงการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนในภูมิภาคในพื้นที่ 7 จังหวัด ซึ่งก็มีแผนจะเปิดกว้างให้เอกชนร่วมลงทุน PPP วงเงินรวม 116,027 ล้านบาทนะคะซึ่งแต่ละจังหวัดก็เริ่มมีความคืบหน้าบ้างแล้ว แล้วก็ทางกระทรวงคมนาคมจะเร่งผลักดันตามขั้นตอนต่างๆต่อไปให้โครงการได้รับอนุมัติภายในปี 2564 นี้ค่ะ
ค่ะ โดยจังหวัดนครราชสีมาจะเริ่มสายสีเขียวช่วงตลาดเซฟวันถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์ค่ะ รวมระยะทาง 11.15 กิโลเมตร ในวงเงิน 7,201 ล้านบาท อยู่ระหว่างการศึกษาออกแบบจัดเตรียมเอกสารประกวดราคา รายงาน EIA แล้วก็รายงาน PPP ค่ะ ก็คาดว่าถ้าเกิดเสนอให้ครม.อนุมัติเนี่ยก็จะได้ในประมาณเดือนพฤษภาคม 2566 แล้วหลังจากนั้นเมื่ออนุมัติแล้วก็น่าจะเริ่มสร้างในเดือนพฤศจิกายน 2567 และน่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ 2571 นี่คือคาดการณ์นะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.รับผิดชอบจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับอีก 3 จังหวัดค่ะ ก็อยู่ระหว่างการทบทวนผลการศึกษาให้สอดรับกับนโยบายของกระทรวงคมนาคม ให้พิจารณานำระบบรถไฟฟ้าล้อยางหรือว่า ART มาดำเนินการแทนรถไฟฟ้าล้อเหล็กหรือว่ารถแทมไรเร็วค่ะ เพื่อประหยัดเงินลงทุนผลการศึกษา ซึ่งเดิมมี 3 จังหวัดนะคะที่จะกำหนดให้เป็นระบบรถแทมก็คือภูเก็ตเชียงใหม่แล้วก็โคราช ทางรฟม.ต้องปรับรายละเอียดใหม่ค่ะ เริ่มจากให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นโมเดลนำร่องก่อน เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้ทบทวนรูปแบบระบบขนส่งมวลชนของภูเก็ตก่อนค่ะโดยก็ได้ข้อสรุปรถไฟฟ้าภูเก็ตจะเปลี่ยนระบบรถไฟฟ้ารางเบาแบบล้อเหล็กหรือว่า tram นะคะเป็นระบบไฟฟ้าล้อยาง ART เป็นรถโดยสารใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะก็จะทำให้ลดต้นทุนลงได้จาก 35,294 ล้านบาทนะคะอยู่ที่ 20,000 ล้านบาทค่ะจะทำรายงาน PPP ใหม่นะคะเนื่องจากว่ามูลค่าการลงทุนทดลองขออภัยค่ะลงทุนลดลงนะคะต้องวิเคราะห์แล้วก็จัดรับฟังความสนใจเอกชนแล้วก็ทำรายงาน EIA ใหม่ส่วนการลงทุนยังคงให้เอกชนร่วม PPP ทำก่อสร้างแล้วก็เดินรถนะคะส่วนในของจังหวัดนครราชสีมานั้นนะคะคงไม่ต่างจากภูเก็ตค่ะเขาบอกว่าก็คืออาจจะเป็นระบบรถไฟฟ้าล้อยาง ART เหมือนกันนะคะ
ค่ะ